สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่เว็บ Gunblank.com นะครับ วันนี้ทอมมี่จะมารีวิวเจ้า Colt Government หนึ่งเก้าหนึ่ง เอ หนึ่ง นะครับเหตุผลที่เอามาวางไว้ข้างนอกอย่างนี้เป็นเพราะว่าทุกอย่างของ Umarex ก็มาเหมือนเดิมนะฮะ มากับคู่มือมากับคำเตือนแล้วก็แคตตาล็อกนะครับ รวมไปถึงกล่องที่มี marking คำว่าโคหรือของบริษัท Walther มานะครับ เนี่ย อันนี้ก็เป็นของ Umarex นะซึ่งทอมมี่ก็คงไม่ได้พูดอีกแล้ว ถุงพลาสติกและก็ flare adapter กับแปรงขัดอยู่ข้างในครบหมดแล้วนะครับตรงนี้ โอเคอ่านี่ก็เลยเหตุผลที่ผมเอามากองไว้ข้างนอก ก็จะมาพูดถึงตัวสินค้ากันเลยนะครับ สินค้าก็เนี่ยครับโครงสร้างลักษณะก็จะเป็น zinc alloy คือเหล็กผสมนะครับ ไม่ใช่เหล็กแท้แล้วก็เป็นสีดำด้านนะครับ มิติโครงสร้างปืนเหมือนกับเจ้าโค้ดหนึ่งเก้าหนึ่ง เอ หนึ่ง เป็นอย่างมากนะครับ โดยเฉพาะการส่งเสริมของเออรูปลักษณ์สินค้าคือมี marking ของทางบริษัทมา mark ไว้ตรงนี้เลยนะฮะ เขียนว่า Colt Government หนึ่งเก้าหนึ่ง เอ หนึ่ง นะฮะ แล้วก็มี marking ของตาโคอยู่ตรงนี้นะครับผม ขนาด เก้ามิลลิเมตร พี เอ เค นะครับ ฝั่งด้านนี้นะครับ ส่วน grip เป็นพลาสติกนะครับ เป็นพลาสติกกึ่งยางครับ เป็นพลาสติกอ่อนนะฮะ ซึ่งจับแล้วถนัดมือมาก แน่นมาก มีการเซาะร่องมา ซึ่งจับดูแล้วก็กันลื่นได้อย่างเป็นอย่างดีนะครับ โอเค มาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเขียนว่า เก้ามิลลิเมตร พี เอ เค นะครับ แล้วก็เขียนว่า License Trademark of New Colt Holding Corporation นะครับ Umarex Made in Germany นะครับ ตัวนี้ก็มีเลข serial นะครับ โอเค ส่วนข้างบนก็ไม่มีอะไรมากครับ ข้างบนก็เรียบนะครับไม่มีสีแต้มจุดมานะครับ มาตรงศูนย์เล็งไม่ได้แต้มจุดอะไรมานะครับ โอเค pin firing pin นะครับ ข้างหลังเป็นสีสแตนเลสเงินสีขาวนะครับผม โอเค ข้างหน้าเราจะมองเห็นได้เลยอย่างชัดเจนว่าจะมีบล็อกสามเหลี่ยมนะครับ ป้องกันลำกล้องไว้อย่างดีนะฮะ โอเค ชัดเจนนะฮะ ดังนั้นรุ่นนี้จะเป็น front firing นะครับผม เรามาดูเรามาพูดถึงฟังก์ชันกันเลยนะครับ ฟังก์ชันเขาคือเป็น single action นะครับ คือง้างค้อนหนึ่งครั้ง กดหนึ่งครั้งถึงอย่างนี้ได้นะครับ แต่ถ้าไม่ง้างค้อนก็ไม่สามารถกดอะไรยิงอะไรได้เลยนะครับ เพราะว่าเจ้า หนึ่งเก้าหนึ่ง เอ หนึ่ง นี้เป็น single action เท่านั้นนะครับ มี safety นะครับ ปรับ safe ขึ้นไปนะฮะ นอกจาก safety ไม่ให้ค้อนทำงานได้แล้วเนี่ย ยังไม่สามารถที่จะขึ้นลำได้ด้วยนะฮะ จะติดล็อกตรงนี้นะครับ ฟังก์ชันไม่มีหลังอ่อนเหมือนกับปืนจริงนะครับ เพราะว่าปืนจริงเนี่ยของเขาจะเป็นซีรีส์เก่าๆเลยนะครับ ก็จะมีหลังองหลังอ่อน แต่นี้ไม่มีนะครับ มันไม่สำคัญสำหรับปืน blank gun ที่จะมันจะต้องมีฟังก์ชันทุกอย่างครบเหมือนปืนจริงนะครับ โอเค แมกกาซีนสามารถบรรจุกระสุนได้ถึง แปด นัดนะครับ เวลาเราโหลดเข้าไปเต็ม แปด นัดปุ๊บเนี่ย เราจะมองเห็นทองปลอกทองเหลืองเนี่ยเต็มตรงช่องนี้ ซึ่งจะอธิบายบอกท่านให้เห็นภาพได้อย่างชัดเจนนะฮะ บางครั้งก็ไม่ต้องนับเลยซะด้วยซ้ำ ง่ายกับการโหลดมาก ลิ้นเป็นอลูมิเนียมนะครับผม ลิ้นแมกกาซีนเป็นอลูมิเนียม แล้วก็ก้นก็จะเป็นพลาสติกก้นแม็กนะครับ ปืนไม่มี lock back นะครับ เดี๋ยวเรามาสังเกตกันนะครับ พอผมขึ้นลำในสุดท้าย ที่เราเห็นค้างอยู่อย่างนี้เนี่ย มันไม่ได้ค้างเพราะว่าระบบ lock back นะฮะ สังเกตดู lock back ไม่ได้ทำงานอะไรเลยนะครับ แต่ที่ล็อกเนี่ยเป็นเพราะว่าลิ้นแม็กเนี่ยมาติดอยู่ตรงนี้นะครับ ตรง ช่วงบริเวณรังเพลิงของปืนนะฮะ มันทำให้ล็อกสไลด์ไว้ไม่ไม่มาข้างหน้า แต่ทำให้รู้ไว้ว่าคร่าวๆว่าปืนหมดกระสุนแล้วนั่นเองนะฮะ แล้วเวลาท่านจะกดแม็กออกเนี่ย สังเกตดูว่าแม็กก็จะไม่ไหลนะฮะ ดังนั้นท่านต้องทำเป็นระบบ manual ก็คือท่านต้องดึงสไลด์กลับมาข้างหลังให้สุดครับ แล้วผลักตัว lock back กลับไปเพื่อเพื่อให้มันจับตัวสไลด์ไว้ก่อนนะฮะ ถึงจะเห็นไหมฮะ กดแมกกาซีนไหลออกมาได้ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็จะมาทำการทดลองโหลดลูก เก้ามิลลิเมตรของโอคุซานให้ดูนะครับว่าจะทำงานเรื่อง Eject Port ได้ดีไหม นี่คือลูกโอคุซานที่ยังไม่ได้ทำการปะทุหรือยิงเลยนะครับ โอเค ผมจะโหลดเข้าไปในลิ้นแมกกาซีนทั้งหมด สี่ นัด ผม recommend ทุกท่านว่าถ้าหากว่าท่านจะลองทำดูที่บ้านก็ควรจะใช้เป็นลูก blank ที่ยิงไปแล้วนะครับ ถ้าจะทำการทดลอง eject port แต่ว่า แต่ถ้าท่านจะลองทำแบบที่ผมทำก็โปรดถือปืนในเอ่อ ในท่าที่ป้องกันและ safety นะครับ ก็คือเอานิ้วออกจากกรงไกปืนให้ชัดเจน นะครับ พอขึ้นลำปุ๊บ ปลอกกระสุนเข้าไปในรังเพลิงแล้วนะฮะ เราจะทำการทดลองการเช็ค eject port เขาดูนะครับ ว่าจะทำงานได้ดีไหม สังเกตดูครับว่าปลอกก็กระเด็นออกไป กระเด็นออกไปนะครับ อันนี้หลุดออกไปแล้ว แต่อาจจะต้องอาศัยแรงนิดนึงนะครับ ไม่งั้นมันไม่งั้นมันก็จะค้างอยู่ตรงนี้ ตรงหัวลิ้นนะครับ มันก็ต้องโยนออกไปบ้างนะครับ โอเคครับ แปลว่า eject port ก็ทำงานได้ดีเลยนะครับ ไม่มีปัญหาเรื่องของการ ค้างหรืออะไรอย่างนี้เลยนะครับ อ่ะครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลาทดสอบเจ้าโค้ดหนึ่งเก้าหนึ่ง เอ หนึ่ง นะครับ ในรูปแบบ shooting test นะครับ เดี๋ยวจะทำการทดลองให้ดูนะครับว่าเจ้าโค้ดหนึ่งเก้าหนึ่ง เอ หนึ่ง ใน shooting test เนี่ยจะทำงานเป็นยังไงนะครับ ผมก็จะโหลดลูกโอกุซานเข้าไป ห้า นัดนะครับ เพื่อทำการ shooting test อย่างน้อย ห้า นัดให้ทุกท่านดูนะครับว่าจะทำงานได้เป็นยังไงนะครับ โอเค โอเคครับ ตอนนี้โหลดเข้าไปทั้งหมด ห้า นัดแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูการ shooting test กันว่าจะทำงานได้ดีแค่ไหนนะครับ เข้าไปในรังเพลิงแล้ว สังเกตดูครับว่า อ พอหลังจากที่ยิงไปหมดแล้วนะครับสไลด์ก็จะค้างลิ้นอย่างนี้นะครับตามที่ผมได้แจ้งไว้ แล้วก็ต้องดึงตัวสไลด์ขึ้นมาชิดแล้วก็ผลักตัวนี้ขึ้นไปนะฮะ ถึงจะถอดแม็กได้ โอเคครับผมคิดว่าผมจะผมก็คงจะรีวิวเจ้าโค้ดหนึ่งเก้าหนึ่ง เอ หนึ่ง ไปสมบูรณ์แบบแล้วสำหรับ ลูกค้าที่ต้องการข้อมูลนะครับผมหวังว่าท่านคงจะได้ข้อมูลจากคลิปวิดีโอนี้เป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ ก็สำหรับคนที่สนใจที่ต้องการจะซื้อนะครับรีบมา purchase ก่อนที่ของจะหมดนะครับเพราะว่า Umarex เรามีจำจำนวนจำกัดครับมีไม่เยอะมากนะครับ